Honda Freed เป็นประตูแบบสไลด์ไฟฟ้า เอาง่ายๆว่ามันเหมือนเอาผาดย่อส่วนโปรพิเศษของเดือนนี้จัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถถึงบ้านนะครับจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนเงินเต็มจำนวนนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ที่อยู่ในประเทศไทยเรามีรถสไลด์ส่งถึงที่ไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมทางร้านเรามีการพ่นฆ่าเชื้อนะครับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมารีวิวรถยนต์เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับเป็น Honda Freed นะครับปี สองพันสิบ นะฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า อี นะครับเป็นรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งตัวนี้เป็นสีขาวมุกจากโรงงานเลยนะครับ Honda Freed เนี่ยคือจุดเด่นของเขาคือเป็นประตูแบบสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวาเลยเอาง่ายๆว่ามันเหมือนเอาผาดย่อส่วนนั่นเองเพื่อนๆ ตัว control ปุ่มสไลด์ไฟฟ้านะครับทั้งซ้ายและขวาเนี่ยเราสามารถ control ได้จากปุ่ม control ข้างๆคนขับนะครับ อ่าข้างในเนี่ยก็คือจะเป็นเบาะเจ็ดที่นั่ง เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ พวกแอร์เนี่ยจะเป็นระบบดิจิตอลหมดแล้วนะครับตัวนี้ภายในก็จะมีพวกระบบ เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยนะครับหรือฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้นะครับทางร้านของเราเนี่ยจะมีโปรพิเศษนะครับของเดือนนี้สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกมาหาเรานะครับเราไปหาลูกค้าเองจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถถึงบ้านนะครับเพียงท่านคลิกมาหรือโทรหาเรานะครับถ้าเกิดในกรณีที่ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับทางร้านเราคืนเงินเต็มจำนวนนะครับซื้อขายออนไลน์เนี่ยไม่ยากอย่างที่คิดแล้วนะครับลูกค้าดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อรถกับทางร้านเราได้นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆชมด้านท้ายรถก่อนนะครับ อ่า Freed เนี่ย ต้องบอกว่าภายในนะครับของตัวรถเนี่ยค่อนข้างกว้างก็คือหลังคาเนี่ยโปร่งนะครับเวลา เราเข้าไปนั่งแล้วเนี่ยอารมณ์เนี่ยก็คือมันจะดูไม่แคบเพราะว่าหลังคาเนี่ยโปร่งมันมันทำให้แบบว่าห้องโดยสารที่มองออกไปข้างหน้าเนี่ยทัศนวิสัยการมองไม่ว่าจะเป็นเบาะตั้งแต่แถวคนขับมาเลยนะครับห้องโดยสารก็คือช่องกลางแล้วก็ช่องสุดท้ายก็คือเบาะแถวสุดท้ายเนี่ยมองเห็นกว้างขวางแล้วก็แอร์เนี่ยเย็นทั่วทุกที่นั่งเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ผมพาเพื่อนๆ โชว์ของตัวรถนิดนึงนะครับอ่า นี่นะครับอันเนี้ย ชี้ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับเบื้องต้นเลยนะฮะตัวเนี้ยเขาเรียกกระดูกงูนะครับกระดูกงูก็คือเปิดเราเราเปิดออกมาเนี่ยมันจะมีเม็ดอาร์คก็คืออาร์คเนี่ยคืออาร์คเดิมจากโรงงานนะครับเวลาตอนผลิตออกมาเนี่ยตอนประกบเหล็กเนี่ยอันเนี้ยคืออาร์คเดิมๆนะครับเพื่อนๆลูกค้าท่านใดที่ดูไม่เป็นนะครับผมยินดีแนะนำสอนให้ดูนะครับเข้ามาที่ร้านได้ก็ดีแต่ถ้าเกิดไม่เข้ามาที่ร้านเราก็สามารถวิดีโอคอลคุยกันได้ผมชี้จุดเป็นจุดตายได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็ประกอบด้วย ตัวประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ อ่าให้เพื่อนๆดูนะครับตรงเนี้ย อ่า อันนี้ผมกดกดปิดแล้วเดี๋ยวก็จะกดเปิดให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งทีนะครับ อ่า ใส่ตัวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะปิดตัวนี้ให้ดู เพื่อนๆจะไปห้างหรือไปที่ไหนก็แล้วแต่ช่องจอดที่มันแคบๆเนี่ยมันประหยัดพื้นที่นะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันสวยมากๆครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูห้องเครื่องนะครับ การดูห้องเครื่องว่าเดิมไม่เดิมก็เหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นจุดตรงไหนของรถนะครับก็คือหัวใจหลักของรถคือนะครับรอยซีลนะครับ เม็ดอาร์คนะครับไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ตัวเนี้ย มอกพวกเนี้ยเราสามารถดูได้หมดนะครับว่ารถเนี่ยเดิมไม่เดิม ฝากระโปรงเนี่ยน็อตเนี่ยก็คือเคยแกะหรือไม่เคยแกะถ้าเกิดรถที่เคยแกะมาแล้วนะครับน็อตจะมีรอยถลอกนะครับ แต่เนี่ยคือของเดิมเลยก็คือรถที่ร้านเราเนี่ยการันตีนะครับรถยนต์ที่ลูกค้าซื้อไปไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมตรงนี้เรามีการันตีหลังการขายให้ลูกค้านะครับแล้วก็ของเรามีรับประกันเครื่องยนต์นะครับเกียร์กล่อง ECU ให้สองปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับแล้วก็เรามีรถสไลด์ ส่งรถให้เพื่อนๆถึงบ้านนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ที่อยู่ในประเทศไทยเรามีรถสไลด์ส่งถึงที่ซื้อขายออนไลน์ง่ายนิดเดียวครับแล้วก็ ก่อนส่งมอบรถทางร้านเรามีการพ่นฆ่าเชื้อนะครับลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับว่าของเราเนี่ยรถจะสะอาดไหมเราพ่นฆ่าโควิดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกๆขั้นตอนเพื่อนๆสบายใจได้ สำหรับลูกค้าท่านไหน ที่ชอบ รถสไตล์นี้นะครับก็ติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับ หกศูนย์แปดหนึ่ง หกสี่หนึ่ง สองเก้าสามหนึ่ง นะครับหรือมาที่ร้าน CheerAuto นะครับตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกร้านเปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง หกโมงครึ่งนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมฝาก Honda Freed ไว้ให้เพื่อนๆพิจารณาด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ